สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงธนิดาครับทองอยู่ชั้นปสาทับหอยู่โรงเรียนอนุบาลลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องโลมาสีชมพูในทะเลลูกโลมากำลังกินนมแม่มันเอาปากซุกลงไปที่ท้องแม่แล้วดูดนอมอย่างอร่อยจุ๊บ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 ตู้ม ล,ลูกโลมากระโดดน้ำตามที่แม่สอนมันสะบัดหางกระโดดขึ้นไปเหนือน้ำแล้วหายใจเข้าเต็มปอดสูดอากาศดีจังบึนบึนบึน,บนเสียงเรือคุ้นหูแล่นผ่านมาพวกโลมารีบว่ายน้ำไปใกล้เพราะบางครั้งชาวประมงใจดีจะโยนปลาที่จับมาได้ให้กินวิววิเสียงโลมาในฝูงดังขึ้นแม่ลูกจึงตามไป โอ้โหที่นี่มีปลาเยอะแยะเลยใช่แล้วจ้ะเพื่อนๆนในฝูงจึงส่งสัญญาณมาบอกพวกเราไงแม่โลมาบอกลูกโลมาเห็นโลมาตัวอื่นมีสีสันสดใสแม่จา๋าทำไมหนูถึงตัวน้ำปิดปีแบบนี้ล่ะแม่โลมายิ้มตอบเมื่อลูกโตขึ้นผิวของลูกก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเองจ้ะ วันหนึ่งขณะที่ลูกโลมากำลังว่ายน้ำหาอาหารเขาก็เห็นบางสิ่งเอ๊ะนั่นตัวอะไรนะ่ะกินได้หรือเปล่านะอยาก,กินนะจ๊ะแม่โลมารีบห้ามลูกน้อยนั่นคือถุงพลาสติกที่คนทิ้งลงทะเลหากกินเข้าไปแล้วก็จะตายได้นะพวกโลมาไม่อยากอยู่ที่ทะเลแห่งนี้อีกต่อไปเพราะมองไปทางไหนก็เห็นแต่ขยะ ลูกโลมาพยายามว่ายน้ำหลบหลีกขยะแต่ทันใดนั้นเองอวนเก่าๆปากหนึ่งก็ลอยมาพานลูกโลมาแม่จ๋าช่วยหนูด้วยขณะนั้นเรือลำหนึ่งแล่นผ่านมาพอดีแม่โลมาจึงว่ายไปใกล้เหนือนะ้ำเพื่อขอความช่วยเหลือเมื่อคนขับเรือเห็นก็รีบดึงอวนออกให้ลูกโลมาส่งเสียงวิทวิท พื่อขอบคุณคนมากมายเห็นภาพการช่วยเหลือของลูกโลมาในอินเทอร์เน็ตจึงชวนกันมาดูชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างช่วยกันเก็บขยะทะเลแม่จ๋าเราไม่ต้องย้ายไปที่อื่นแล้วใช่ไหมจะ๊ะแม่โลมายิ้มให้ลูกใช่จะ้ะหลายปีผ่านไปลูกโลมาเติบใหญ่ และเปลี่ยนเป็นสีชมพูฝูงโลมาพากาันแหวกว่ายในท้องทะเลอย่างมีความสุข